เห็นไหม ค่อยๆเดิน ค่อยๆ ค่อยๆ มันเดินไปด้วยนี่ เอา
โอ้ระวังระวัง นะว่าเหนื่อย
หมดแรงแล้วสงสัยน่ารวนหมดแรงแล้ว
<laughs>
อ๋ออ๋อมันไล่หมา
อ๋อ
ไล่หมาไป เหนื่อย
ไป
ยิ่งกว่าออมกายอีก เอาเร็ว สองมือสองมือสองมือ
น่าว่าหมดแรง
สองมือสองมือ
เดินเองแล้ว
นั่นมันหมดแรงแล้ว
เอาลงลง
พอแล้วพอแล้ว